โอเค มันทำไมพาเรามาตรงดินแดงอย่างนี้อีกแล้ว แต่ตรงหน้านี่แหละคืออ่างเก็บน้ำห้วยตู้ โอ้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  เอาเลยเอาเลย ไม่ไม่ไม่ มุมตรงนี้ก็งามนะครับ ไม่มีใครก็ไม่เป็นไร เข้าผิดซอยอีกแล้วมั้งเนี่ยกู <laughs> ไม่ต้องอีกซอยหนึ่งเปล่า ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเจอหมาหมามากัดกูอีก
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว เที่ยงสิบหกนาทีนะครับ ตอนเช้าตอนกลางวันพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเบาแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปแอวไปเที่ยวกับเบาแจ็คนะครับ ไปแถวแถวอ่าสัตหีบนี่เองนะครับ บักไก่จากบ้านเบาแจ็คสักเท่าใดนะครับ จะพาไปที่อ่าสไลเดอร์ ห้วยตู้สองนะครับ ห้วยตู้สองอ่า เป็นอ่าอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นฝายนะครับ ฝายเขื่อนนะครับ ฝายอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ ตรงนู้นไอ้ข้างหลังเบาแจ้งนี่ก็มาจากพัทยานะครับ เนี่ย จากพัทยาไปอ่าสัตหีบเลาะมาเรื่อยๆเลาะมาเรื่อยๆเลยนะครับ อ๋อ จี พี เอส มันบอกให้ผ่านอ่าสวนนงนุชไปนิดเดียวนะครับ เลยอ่าทางเข้าสวนนงนุชไปนะครับ แล้วก็เราก็จะไปเข้าทางอ่า ห้วยตู้ได้ เดี๋ยวทางเข้านี้มันต้องมีอะไรบอกสักอย่างหนึ่ง อ๋อขับจากอ่าสวนนงนุชเลยมาประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย วันนี้เสียงเบาแจ็คจะอ่อยๆเฉยๆหน่อยนะครับ มันมันแลรู้สึกว่าเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้วันเนี้ย หรือว่ามันมาโดนแดดก็ไม่รู้ แต่ปกติก็โดนแดดมันก็คึกคืนนะ แต่วันนี้มันไม่ค่อยคึกคืนสักเท่าไหร่ โอเค จี พี เอส บอกให้เราเลี้ยวซ้ายด้านหน้านี้นะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ อ๋อ เข้าวัด เข้าตรงซอยวัดทรงเมตตานะครับท่านผู้ชมเนี่ยป้ายใหญ่ๆเนี่ยวัดทรงเมตตา แล้วตรงนี้ก็มีห้างใหญ่ อ๋อ เข้าตรงนี้นี่เอง โอเค บ่าวแจ็คเดานะอันนี้วันนี้วันวันธรรมดาเนาะ อาจจะไม่มีคนก็ได้ อาจจะไม่มีคนมาเที่ยวก็ได้นะครับ แต่บ่าวแจ็คนี้คนมีไม่มีไม่เป็นไรบ่าวแจ็คก็จะเที่ยวอยู่นั่นแหละ ต้นไม้นี้สวยดีเนาะ ใหญ่โตขนาด โอเค มันให้เราขับตรงมาเรื่อยๆขับตรงมาเรื่อยๆ ถนนก็กว้างประมาณนี้นะครับอันนี้ประมาณกี่เมตรเนี่ยหกเมตรว่าแปดเมตรไม่รู้ ฝั่งละสามเมตรเนาะคิดว่านะหกเมตรแหละ ชิว อ๋อมันอยู่หลังเขาเขาชีจันนี่เองเนี่ย ตรงข้างหน้านี่ก็คือเขาชีจันใช่ไหม ว่าที่แหลมๆอย่างนั้นอ่ะใช่เปล่าไม่รู้พูดมั่วๆไปงั้นแหละ ใช่ไหม ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมสายถนนมันก็ขับดีถนนเขาก็อ่าลาดยาง และเออไม่ใช่ลาดยางดีลาดปูน นี่แหละเลาะทางรถไฟตรงนี้แหละโอ้โหถนนนี่นะ แบบสุดๆเลยอ่ะ อ๋ออ้อมตรงนี้แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายงี้เลยเหรอ เออทำไมมันเป็น มันเป็นดินอย่างเงี้ย ใช่เหรอเข้ามาถูกเปล่า ไม่เป็นไรลองไปตาม จี พี เอส เขาปักหมุดไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวลองมาใช้มุมกล้องอีกมุมหนึ่งที่เบาแจ็คเพิ่งติดตั้งนะครับ ไว้ด้านหน้านะครับ ลองดูเนาะ แต่ที่แน่ๆนะครับ
โอเค
ยังยึดขาตั้งยัง ไม่แน่นนะครับ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรลองขับดูเนาะว่ามันโอเคเปล่า
เดี๋ยวลองเข้ามาข้างในนี้ดูก่อน มันเลาะเลาะทางเลียบทางรถไฟ แต่งงอะว่ามันทำไมพาเรามาตรงดินแดงอย่างนี้อีกแล้ว เพราะตอนนั้นบ่าวแจ็ค มันพามาอีกจุดเปล่า แต่ตรงหน้านี่แหละคืออ่างเก็บน้ำห้วยตู้โอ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 ้
สรุปที่ยึดไม่แน่นนะครับ เพราะว่าขันน็อตมันไม่แน่นมาตั้งแต่บ้านนะครับ นึกว่ามันจะใช้ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลองดู ลองดูอีกรอบหนึ่ง ลองดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะทำได้เปล่า ว่ามันจะไปได้เปล่า สรุปแล้วว่าจะได้สรุปแล้วว่าจะได้
ไอ้ที่ดัดไอ้ที่นี่มันไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย ไอ้นี้มันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ อีห่า <laughs> เนี่ยมัน มันหลวม เดี๋ยวต้องไปตั้งใหม่หมดเลยนี่ โอเคถือไปก็ได้มันไม่ให้เราตั้งก็ไม่ต้องตั้งเนาะ โอเค ได้แค่นี้ใช่ไหม เอาละวะ แต่จริงๆมันไม่ได้มาอย่างนี้นะ มันต้องเป็นถนนที่มันต้องเป็นถนนนะยางมะตอยก่อนตีแล้วก็ขับเข้ามาแต่ที่แน่บอกแจ็คนี่คง จี พี เอส มันต้องหลอกเรา มันต้องหลอกเราเรามาทางที่ผิด มันก็จะเจอถนนอย่างนี้แหละ โอ้โหโอ้โห ไม่เป็นไรมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องมา แต่คิดว่าต้องเข้าตรงนู้นแหละ <laughs> นี่เห็นไหมปลายทางมันก็มีแถวๆนี้เองอ๋อตรงนี้แหละแต่พอดีเราเข้าตรงนู้นไง เขาบอกว่าเข้าตรงหน้าข้างหน้านี่แหละฝายห้วยตู้ อืมตรงนี้ก็สวย <laughs> ตรงนี้มุมสวยว่ะ ถ่ายตรงนี้ก่อนดีกว่า <laughs> ไหนๆมาแล้วเนาะ ว้า <laughs> นี่ มุมตรงนี้ก็งามนะครับ ไม่มีใครก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครก็ไม่เป็นไร <laughs> เกะกะกระเป๋าเอาเก็บก่อน เอาเก็บก่อน น้ำก็เยอะนะเนี่ยน้ำเยอะถือว่าเยอะอยู่ ไป ไปต่อไปทางโน้นไปทางโน้น
อ๋อเนี่ยมั้งเนี่ย นี่ต้องเข้าทางรถไฟตรงนี้ แล้วก็มาเลาะตรงนี้ใช่จำได้แสดงว่าบ่าวแจ๊คขับรถเลยไปอีกซอยหนึ่ง จี พี เอส มันให้เข้าทางซอยนู้น นี่มันจะต้องเป็นถนนอย่างนี้ สิ้นสุดก่อสร้างตรงนี้ก็คือสันอ่าง สันอ่างเก็บน้ำข้างบนเดี๋ยวค่อยไปนะเดี๋ยวเราไปข้างล่างก่อน ท่านผู้ชมติดตามอ่าตามรอยบ่าวแจ็คไม่ได้แล้วนะ <laughs> จะงงอีกแล้วนะเพราะว่ามาพามาผิดทาง ตรงนี้เปล่าอะ ไม่รู้ว่ามาก่อนเลย เพราะมันใกล้อ่างแล้วเนาะใกล้สันอ่าง ใช่เปล่า ไม่ใช่มั้ง อันนี้บ้านเขาเปล่า เข้าผิดซอยอีกแล้วมั้งเนี่ยกู <laughs> ไม่ต้องอีกซอยหนึ่งเปล่า เออหานี่เว้ย จ้างเถอะ แต่ที่แน่รู้ๆอยู่ว่ามันอยู่ใกล้ๆแล้ว ใช่ <laughs> เข้าผิดผิดรูเออเข้าผิดรูอ่ะเข้าผิดซอย อย่าไปเจอหมานะ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเจอหมาหมามากัดกูอีก ไปอีกซอยหนึ่ง เออ <laughs> บอกฮุขี้ <laughs> ไปที่ไหนเนี่ยตึงหาตี้หาทางเข้าตลอด กล้วยกล้วยอะไรอ่ะกล้วยหอมเหรอ กล้วยอะไรไม่รู้กล้วยน้ำว้า สันอ่าง ห้วยตู้สองมันมีห้วยตู้หนึ่งกับห้วยตู้สอง อันนี้บอกแจ้งมาห้วยตู้สองนะครับ ยังหาทางเข้าไม่เจอ เดี๋ยวขึ้นบนไอสันอ่างก่อนจริงๆแล้วมันเข้าตรงนั้นนะแล้วมันทำไมหาไม่เจอ เดี๋ยวต้องไปอยู่ข้างบนสูงๆก่อน หรือว่าใช้เส้นนี้ หรือว่ามาเส้นนี้ โอ้โห
เส้นนี้หรือเปล่า <laughs> หานี่เบยฮูขี้ <laughs> ใช่มั้ง ท่าน <laughs> ผู้ชม <laughs> รู้ใช่ไหมว่าบาแจ็คหัวเราะเรื่องอะไร หัวเราะเรื่องความ <laughs> บ้าของบาแจ็คเนี่ยที่มันเอ ขับรถแล้วไม่เจอพิกัดเนี่ย ปลายทางมันก็เป็นแบบเนี้ย แต่ถือว่ามาถึงแล้วอ่ะ มาถึงห้วยตู้สองแล้วอ่ะ เราเอาเส้นเหงื่อบ่าวแจ็คแตกเยอะเลย อืม ใช่ ใช้นี่แหละเดินขับรถบนสันอ่างนี่แหละ แล้วก็ข้างหน้าเป็นลานจอดรถเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนโอ้โห คนไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีที่เที่ยวไม่ดีแล้ว มันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็มาเดินดูเฉยๆ มาดู จากเป็นสถานที่เที่ยวอ่ะ เออ แล้วตอนเนี้ยมันเป็นที่อะไร หารถจอดที่ร่มกัน ที่ร่มตรงไหนฮะ ข้างล่างไง อ๋อ ไอ้น้ำแห้งแก๊กแดก <laughs> น้ำแห้งแก๊กแดกท่านผู้ชม เนี่ย เขาไม่ปล่อยน้ำด้วย อืม ตรงนี้เลยนี่ มาแล้วก็มาให้มันสุดๆเลยเนี่ย เสียดายขนาด <laughs> เสียดายขนาด ฝ่ายน้ำหากะว่าจะมาเล่นสักหน่อยอีน่ะ ไปมีว่ะ ปะแต่ขยงขยะ เนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ น้ำมันจะล้นจากตรงเนี้ยไหล ลื่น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 ลงไปเล่นข้างล่างเนี่ย แล้วทำไมเขา เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่แถวนี้ทำไมเขาไม่พัฒนา <laughs> มาถึงก็ปากหมาอีกแจ๊คคิงอ่ะ <laughs> เออ หานี่เบอร์โอเค เดินดูก็ได้ อ่ะ ถ้าหมวกก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ จะใส่หมวกเป็นอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เออ เนี่ย เสียดายอ่ะ เสียดายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เมื่อก่อนสถานที่เล่นหรือว่า เขานักท่องเที่ยวเขามาเล่นแล้วเขามาสร้างวีรกรรมอะไรหรือเปล่า มาสร้าง อะไรที่ไม่ ไม่ไอ พึงปรารถนาหรือเปล่า เลยเป็นลักษณะแบบเนี้ย แล้วตรงนั้นมันเป็นอะไร มันเป็นป่า เป็นป่าใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็นลาน อ๋อ ลานปลูกมันแค่นั้นเอง ก็คงเป็นที่ของคนอื่นแหละ โอเค ตรงนี้ แต่เสียดายอ่ะ เสียดายน้ำมันหายไปไหน เนี่ย ห้วยตู้สอง เป็นตำนานไปเสียแล้วมั้ง ห้วยตู้สองเป็นตำนานไปแล้ว โอ้ย เสียดายบรรยากาศ ดูสินะ อ๋อ ไม่เป็นไร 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 โอเค ทริปนี้ ทริปนี้โอเคแล้วครับท่านผู้ชม จบทริปนะครับ เราก็จะเดินทาง ขับรถเล่นไปที่อื่นต่อแล้วกัน โอ้ย หาหาว่าจะมาแช่น้ำสักนิดหนึ่ง <laughs> เฮ้ย ยังเหมาะอยู่สวยงามเว้ย เฮ้ย ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงเก้านาทีเองอะ มาได้แป๊บเดียวเอง มาได้แป๊บเดียวเอง แล้วไม่ได้มีแผนที่ไหนเลย มีแค่ตรงนี้ที่เดียว เดี๋ยวขับไปดูข้างในนู้นดีกว่า ขับไปดูข้างในนู้น มานี่เราเรียกว่าผิดหวังไหมอะ มาแบบนี้เราว่าเรียกมาผิดหวังไหม คงไม่ผิดหรอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้มาเห็นนะ อย่างน้อยเราก็มาเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันนะเนาะ คือว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงมันนะสุดลง สุดลง <laughs> ไม่ได้อ่า ไม่ได้อ่าอะไรดีขึ้นนะ คนเข้ามาไว้พายเรือเล่นเห็นปะล่ะ เออ เออเออ ถอนหายใจ ถอนหายใจอย่างแบบน่าสลดใจ น่าหดหู่ ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมเนาะ ยูทูบเบอร์จะต้องเจอทุกสถานการณ์ และทุกสถานการณ์ เราก็ต้องลุยใช่ไหม ใช่ ตรงนั้นมันยอดเขาอะไรอ่ะ มันมี วัดด้วยอ่ะ ทางขึ้นอยู่ตรงไหนอ่ะ มาแล้วก็อยากจะขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวเก็บกล้องก่อน ดัดที่ล่มก็ไม่มี
ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว